สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นไข้หวัดมาสองอาทิตย์แล้ว เสียงก็ออกดังพี่น้อง <laughs> เสียงขึ้นจมูก เป็นไข้หวัดที่นี่เขาไม่อนุญาตให้เราออกนอกบ้าน เขาย่านเฮาเอาเชื้อไวรัสไปแพร่กระจายสินะคะ ซ้ำติดโควิด <laughs> แต่ว่าด้วยความจำเป็น Lunee ก็ใส่เสียงบรรยายในในคลิปวิดีโอ ผุละลั่นไปหอดสิ้นเดือนแล้ว การทำคลิปที่อัปโหลดไว้ล่วงหน้าตั้งเวลาไว้ล่วงหน้าเนาะมันก็เป็นสะดวกสะดวกกับ บางช่วงเวลาที่เราไม่ได้มีเวลาตัดต่อคลิปจังซี่นะยากจังซี่นะคะวิถีชีวิตของคนเนาะวิถีชีวิตในแต่ละวันนะ มันก็มีแนวสิไปสิมาจังซี่ล่ะสองเฒ่ามักม่วนก็ไปเรื่อย แต่ว่าบังเอิญช่วงนี้นะคะ เป็นความโชคดีอีกอย่างก็คือว่า เนี่ยในออสเตรเลียเนี่ยในรัฐนิวเซาท์เวลส์เนี่ยฝนตกพี่น้อง ฝนตกติดต่อกันทั้งวันทั้งคืนคันบ้านเฮาแบบประมาณว่า depression จังซี่นะบ่แม่นบ่แม่นมรสุมนะบ่แม่นอันอีหยังก็บ่แม่นฝนตกใหญ่เห็นไหมตกพอลิ่นๆจังซี่นะบางทีก็บึ้มๆอยู่นะหังบ่โดนจังซี่ไหมคะตกทั้งวันทั้งคืนสองอาทิตย์แล้วนะคะ นี่ก็จะมื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันศุกร์ติพี่น้องขออภัยลืมวัน <laughs> ลืมวันเวลา อ่าเบิ่งพยากรณ์อากาศแล้ว <coughs> เทิงเว้าเทิงเหลียวเบิ่งอันแฟนนะอันบอกเล่าบ่รู้ว่าเราได้ยินบ่ข้อยสิเฮ็ดอันอัพคลิปวิดีโอเด้อพะนะ <laughs> อย่าเราเปิดเสียงทีวีดัง <coughs> ดูพยากรณ์อากาศถ้าแดดออก ช่วงไหนแต่ว่าพยากรณ์อากาศเขาก็แม่นแม่นเด้ค่ะ จะมีฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ช่วงบ่ายจังซี่บอกฮอดเวลาพร้อมหาลางเที่ยนั่นอ่ามีแดดออกช่วงใดจังซี่เขาบอกจังซี่ก็แม่นเด้ค่ะเพราะงั้นเราก็สิเช็คเช็คแล้วเราก็สิว่าเออมื้ออื่นเนี่ย ประมาณเที่ยงเที่ยงครึ่งสิเฮาออกไปได้เด้มันแดดเพิ่นว่า <coughs> ส่วนกันย่างเลาะนะคันแดดออกอันข่อยสิไปย่างเฮ็ดคลิปวิดีโออยู่อันชายหาดเลยว่าจั่งซี้ล่ะย่างไปก็บ่ไกลดอกพี่น้องห้านาทีก็ฮอด อยู่อยู่ชายหาดวลิลาบีชนี่ค่ะนี่นะคะแต่ถ้าไปริมทะเลสาบก็ขับรถไปห้านาทีเหมือนกันขับรถนะคะ ไม่ใช่เดิน ถ้าย่างไปก็ประมาณสิบนาทีนี่ละฮอดมองนกกระทุ่งหลายๆนะบรรยากาศดีดี พี่น้องจ๋า <coughs> ขออภัยค่ะ เป็นหวัดแบบอัน ขออภัยด้วยค่ะ แบบรุนแรงอันไหม อ่า สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ เวลาเป็นหวัดแล้วขอโทษด้วยค่ะ มีมีเสลด เสลดสีเขียวเลยนะคะ ถ้าแบบนั้นนี่แปลว่าใกล้สิใกล้สิเซาแล้วแม่นอีหลีเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบถ้าเป็นเสลดแบบนี้ถ้าเราไปหาหมอเนาะ อ่าเภสัชเพิ่นสิว่าอ่าเป็นไข้ติดเชื้อ เขาเพิ่นสิให้ยาฆ่าเชื้อมา ถ้าให้ยาฆ่าเชื้อมากะกะเซาเร็วจังซี้นะเซาเร็วกว่ากำหนดจังซี้เนาะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ใช้ยา ไม่ได้กินยานะคะ ปล่อยให้หายตามธรรมชาติ แต่ว่าช่วงที่เป็นนะก็ก็คือหนักมาก หายใจก็บ่ได้ <laughs> ยามคืน คือเด็กน้อยนี่แหมพี่น้องหันใจหอดแหดหอดแหดอยู่ <laughs> แต่ปานนั้นก็อยากใส่เสียง นะเพิ่นไอแล้วนะ ติดกัน ติดไปนำกัน แต่ว่าก็กำลังจะหายแล้ว อันแต่ปานนั้นก็ยังอยากใส่เสียงอันเสียงบรรยายเว้าในคลิปอะนะ คลิปที่ที่ on air ไปที่ ที่อัปโหลดตั้งค่าไว้ล่วงหน้า อันเนาะค่ะ มันเป็นวิถีของของอ่า อ่า creator เนาะของ YouTube เนาะ <laughs> ผู้ใดเฮ็ดอันวิดีโอกะ ชีวิตประจำวันก็อยากถ่ายคลิปจั่งซี้นะ ได้น้อยได้หลายบ่ว่าดอกพี่น้อง อันแม่นยอดวิวน้อยก็ก็ยังเฮ็ดอยู่จั่งซี้นะก็บ่ได้บ่ได้ท้อถอยเดะค่ะบ่ได้อัน เขาเรียกว่าอิหยังเกาะบ่ได้ว่าเอ้ยหมดกำลังใจบ่มีคนเบิ่งบ่แม่นเดะ <laughs> เฮ็ดคือเก่าบ่เกี่ยว คนเบิ่งหลายเราก็ดีใจ เบิ่งน้อยก็ดีใจคือเก่าเฮ็ดไปค่ะพี่น้องซั่วสิได้ช่องมา <laughs> กว่าจะผ่าน สี่พัน ชั่วโมง <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ เนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาเว้าซื่อๆคิดฮอด มาแจ้งข่าว <laughs> ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ แจ้งข่าวแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ